อนยังกระวงกระวายอยู่ มาหยังเดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าผีหลอกเพิ่น
ฮะ
เพิ่นว่าผีหลอกเพิ่น
ผีหลอกบ่ อยู่ไส นี่ เฮือนเอื้อยนี่ เฮือนป้าเดชนี่
เฮือนเฒ่าๆ เนาะ
ย่าอุ้มมันกิ๊บน้อยมากินนี่แหละ แต่เพิ่นน่ะแล่น เพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียว
โดนแต่ก้อยตีเพิ่น
บ่
แม่น ผัวตีเพิ่น
ก็บีมา
<laughs> แม่นบ่ สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ว่าจะหม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทย คือหนึ่ง พบพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อย อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย หลังจากกลับมาแต่ข้างนอก แต่ก็มาถ่ายคลิปอยู่บ้านอยู่เฮือนให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ ผู้ทางป้าเพิ่นมาจักไปทางกระจั่วกระจั่วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนยังกระวงกระวายอยู่ มาหยังเดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าผีหลอกเพิ่น
ฮะ
เพิ่นว่าผีหลอกเพิ่น
ผีหลอกบ่ อยู่ไส นี่ เฮือนเอื้อยนี่ เฮือนป้าเดชนี่
เฮือนเฒ่าๆ เนาะ
ย่าอุ้มมันกิ๊บน้อยมากินนี่แหละ แต่เพิ่นน่ะแล่น เพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียว
โดนแต่ก้อยตีเพิ่น
บ่
แม่น ผัวตีเพิ่น
ก็บีมา
<laughs> แม่นบ่ บ่ได้ยินไป หูบ่ได้ยินสิ
หูบ่ได้ยินคือสิได้ยิน อันนี้เห็นไหมไหน จับสิบ่ บ่แม่น
ส่องเข้าไปนั่นป่องบ่ นี่เห็นป่องบ่ นี่
แท้ก็ระผัวเพิ่น
แต่ก็อยู่เฮือนบ่ใช่ไหม
โอ้ย ขี่รถลงไป กูก็ขึ้นมานี่
ตายตั้งบักเฮิง
เออ เฮิงเด้ เว้าคำพื้น เว้าสิเชื่ออยู่ คนของ บ่อยากเชื่อ บ่อยากเชื่อ
บ่ แต่เก่าเพิ่น บัดนี้
กำลังสิขั่วจิโร่ ใส่จิโร่
โอ้ย
จิโร่ขั่ว บ่กิบ
สามตัวพันบ่
แม่ตัวเว้าไปซื่อบ่
อันนั้นนะ
บิวตี้ไปยังลูกอะนะ ไปเล่นนำหมู่
อันนั้นนี่นะ แต่เก่ากับเพิ่นน่ะบ่ได้อยู่ผู้เดียวจักเทื่อ แล้วก็นี่ก็มันก็อยู่ในเฮือนก็ยามนี้มันก็สิมืดๆ แน่เนาะ
คิดมาลงมานี่
แนวอัน
มาแม่
เออ เดี๋ยวเขาแล่นที่ว่าเพิ่นเป็นที่ชัง
ว่าแต่ค่อยตี
อย่าผัวเพิ่นตี
นี่นี่มา
ส่งกับบ่นุ่ง
ส่งเปียก เฮ้ย เอา
โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
ฮะ แต่ก้อยสิไปไส
เออ เพิ่นเอิ้นผัวเพิ่นมา เพิ่นจะถามผัวเพิ่นว่าผัวเพิ่นบ่เป็นคนเคาะ เพิ่นสิถามผัวเพิ่นเด้
เว้าไปแต่ที่ติ
ถามมา เพิ่นจะได้หายข้องใจ เอาผัวเพิ่นนะ
ไผเว้าตอนเวียงตอนเว้นผีหลอก จักสังเว้า
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะย่าแต่เก่ากะ คือว่าแหละ แต่ว่าคือจะได้ยิน
ฮะ
หูบ่ได้ยิน
บ่แต่ก้อย ผีหลอกบ่
คนสอดไฟได้บางดอกไฟอันนั้นน่ะคือคนสอดสายไฟเนี่ยดึงจั่วจั่ว
เจ้าก็เห็นบ่
ข้อยก็เห็นข้อยได้เห็นน่ะข้อย ว่ากำแพงคือว่ามันมีหยังเทิงบ่บ่มีเทิงเติบได้ประมาณ
คือมีคนดึงสายไฟนี่
อยู่เฮือนไผ เฮือนประเดชนะ หากบ่มีคนน่ะติ
บ่มีไผ
ดึงสายไฟบ่
เออดึงสายไฟคล้ายๆว่าสอดสายไฟแหละ
จะว่าคนขึ้นไปเบิ่งเครื่องเบิ่งของในนั่นในนี่บ่จักคนเข้าเฮือนบ่จัก
นะบ่มีไผนะ
ประตูยังนั่นอยู่บ่ประตูน่ะ
ล็อกประตูอยู่ล็อกอยู่เลย
ฮะ
ล็อกประตูอยู่เลย
ว่าแต่ผีจักขโมย
เออ จักโจรจักขโมยมาบ่จักว่าแต่ผี
ผีสร้างขี้ดอกตอนเว้นติ
สายไฟ
สายไฟบาง
ใหญ่ๆเลยตุ่มมันดอกไฟใหญ่ๆอันเปิดหน้าบ้านเลย
บางอันหน้าต่างอยู่รุมนี่
เออว่าหันได้มันดังนั่น ดังชั่วชั่วแล้วก็คอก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 มันดังซีหัน แล้วก็ดึงสายไฟคือเขาถอดประตูแล้วก็ดึงลงมาสิได้
ดึงบ่ได้ประตูคนเขาบ่ได้มาเฮือนบ่
บ่ได้มาบ่ได้มีแต่คน ขึ้นน้อยแล้วใต้มันเบิ่งก็บ่มีสั่งเพิ่นว่ามันดังเพิ่นก็ดังข้างในเด้อ
<laughs> เอาแล้ววานนี่
เติบได้เติบได้
อยู่เพิ่นไปนอนหน้าเบิดเนาะ
สั่งข่อยมานี่ยักข่อยมานี่นะเติบ
แม่นอยู่บ่ลุงอยู่จักคนขึ้นจัก
คนขึ้นมาจักบ่
เด็กหญิงแท้
ไฟตัวนี้คือใต้มันคือว่าแล้ว เสียบไว้คือ เสียบไฟไว้
เทียบว่าถอดโปดไพ่บ่บ่บอก
ใต้บ่หุ้ง
เนี่ยปลดเด้อติ
ปลดแล้วปลด
เนี่ยปลดไฟแต่ปกติใต้ไฟอยู่หั่นเนาะ
ไปคือมื้อพระเจ้าเพิ่นบ่ได้มาดอกพระเจ้าเพิ่นนอนนาตั้งแต่โป่งคอนแล้วเพิ่นก็พากันฮุบออกนอนนาเลย มีแต่หญ้าเสียบพื้นเสียบไฟให้
บ่
โอ้มาตลาดนัดที่เช้านี่ช่วงสิมาอยู่เนาะ
แบบจริงจังแฮง
เช้านี้มาตลาดนั้นหากบ่มาเฮือนติ
มาอยู่มากับลูกเพิ่น
เออ
มาแวะเฮือน มาแต่ตลาดนัด
แม่เวนเห็นอยู่
ถ้าเถื่อมันย่านไหนล่ะเมียย่านแฮง
เอ้ยสิบ่
ย่านไปช้างเฮือนเจ้าของเจ้าสิย่านไปฮอดมื้อใด
นี่กันขึ้น
ย่านไหนย่านโตมันยังใหม่แล้ว
หือ
เดี๋ยวมันก็เด้งยังใหม่เจ้าป้าเจ้าเห็นเห็นแล้ว
แต่อีแม่ตะกี้ก็ตีประตูใส่ แมงมันจนแล่นมาขึ้นพ้นมาพี้
ยังประตูบ่ได้จักบ่ว่ามาถิ่นผีอื่นน่
ะ เออ
บอกอยู่บ่
บ่ได้บอก แต่ลาวสิจักอยู่มื้ออื่น เฮาก็ข่าวแล้วว่ามื้ออื่นเนาะ
ข่าวอยู่เนาะ หากย่านบ่มีผู้เบิ่งงัวเบิ่งหยังก็ได้แหละ
ยังบ่หยุดได้ยังบ่
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดหยังตอนนั้น
อยู่ไสเพิ่นเฮ็ดหยัง
อยู่เฮือนเพิ่นอยู่ในพู้น เฮาก็ส่อง ส่อง ส่องหาเดียว
เพิ่นว่าเพิ่นได้ยินเด้
เพิ่นว่าแม่นหยัง เพิ่นว่าแม่นหยัง มาเดียวนำกันโลด ได้ยิน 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 เพิ่นก็ย่านมันแล่นมาพี้
ที่ว่าเจ้าตีลาวพู้นแหละ แล่น
แล่นแต่ที่แต่ล้านมา
ไปให้ก็ยุ่ยก็ยุ่ยมา
<laughs> บ่คลิป เว้ย
เอามานั่งพี้ มานั่งพี้
มาไปนั่งพ่อตัวผู้ แต่มันบ่อยู่ซื่อมันนั่งกะ
แม่น ดื้อแฮงเด้
ธรรมดา เด็กน้อย
มาแยกมาเลยเนาะ
จักเด้ มาหรือบ่มา
เพิ่นนั่นดื้อไปสนหมู่เพิ่น
มาสิมาอยู่มั้ง
ใกล้
เจ้านอนบ่ม่วนกับโตแล้วสินอนมาบ่
มาอยู่ดอก ยังทันได้มาฮอด
ไกลเติบเนาะ นาลาวกะ
เฮ้ย สิมีไปหา ตายแล้ว ตายแล้วมันก็แล้วเท่านั้นแหละ ย่านนั่นหนูมันหยัง แมวมาไล่หนูไล่หยัง
แมวตะกี้มัน
แมวก็บ่ฮู้
เดี๋ยวเทิงมันบ่มีว่ะ
เนาะ บ่ได้โทรบอกลาวเด้อ ให้ลาวมากวดเฮือนเด้อ เด้อ
แล้วก็โทรบอกผู้เจ้าเขา
บ่ได้เด้ กลางเว็นเขาก็อยู่บ่ได้ เดี๋ยวสิว่าเขาย้านโลดแต่ก่อยเอ้ย
<laughs> ได้ยินเสียงย่านว่าคนขึ้นเฮือน
คนขึ้น
ย่านว่านั่นหั่นดอก มันบ่แม่นนั่นดอก
ย่านคนหลายกว่าเนาะ
แม่น ย่านคนขึ้นเฮือนขึ้นหยังเครื่องเหี่ยแหละ
เงียบแฮงอะดิในยามนี่นะ
เจ้าไปปะไปนั่น
นอนกันระวังอยู่ ข่อยบ่ได้สู่นอนกลางเว็นน่ะ
โจรขโมยมันก็แฮงหลาย มันมักแฮงมักอันเอายามเผลอนั่นแหละ ยามที่เฮาอันลาใจนั่นแหละ
พวกนั้นเขาบ่ได้เชื่อผีหา เขาย่านพวกนี้
โอ้ โจรเขาแม่งเขาสิย่าน เขาแฮงมักและคนเฮือนคนบ่มาอยู่ เขาแฮงมักขึ้นแหละ มีแต่ประตูประต่างเจ้าอัดดีแล้วบ่ พากันมาสิอัดแล้วบ่ พากันมาสิน่ะ เฮือนน่ะ
แล้วข่อยยังไปล็อกอยู่
สอนได้เฮ้ย สอนเด้อนะ เพิ่นกวดเฮือนอยู่บ่
แม่นหยัง เอ้ย
ถูเฮือนบ่
โอ้ย ลาวสิถูเฮือน จังปานลาวเคยถูเฮือน เออ เนาะ
เพิ่นมาว่าเพิ่นถือว่าได้ยินเด้เอ้ย ข่อยว่าเจ้าคือสิได้ยิน
ไปเมือผู้เดียวฮะ
เจ้าคือสิได้ยิน หูเจ้าบ่ได้ยิน เจ้าคือสิได้ยิน แล้วกะถຽงกินนี่
บ่
ได้ยินเรื่องผีนี่ย่านกู
บ่
อยากลงได้
มีช่าง
อาบแล้วบ่นะ
บ่ มีอย่าบุ้งบ่อาบนะ
กิโลก็ซื้อสามโต 1,000 กีบ พอกินอยู่บ่
แต่เก่าก็อัน พอมานอนได้อยู่ ส่ำเข้ามาในมันยังใหญ่เลย
บักกุมผูกคอตายนั่น เขาบ่ได้ปะได้น่ะ จนไปหน้าได้น่ะ มันผูกคอตายนั่น มันเขาบ่ได้ปะเฮือนเขาอีจู
ว่าเจ้าย่านนี่มาผู้เดียว
ย่านหยังอะน่ะ
เนาะ
ไปถิ่มมื้อนั้นมานอนผู้เดียวเลยบ่
บ่เพิ่นชาวบ้านเห็นกะ
ใจนี่เนาะ
โอ้ พ่อเป็นแม่ตัวเอง
ย่านน่ะ เฮาต้อง
คนเฮือนตัวเองย่านดอก
ตัวเองบ่ย่านได้ ย่านหยัง
ใส่น้องเด้ ใส่น้องอยู่ไส
แล้วพ่อตายอีกก็มานอนผู้เดียวอีก มามื้อนั้นบ่ได้มี
เป็นตาย่านเด้ แต่ลุง
ตายอยู่เถียงนา
มันเป็นแบบว่า มันเป็นพ่อเป็นแม่ตัวเองเนี่ย มันคิดย่านเด้ แต่ว่าเป็นพี่น้องตัวเองนะ
ทำกินก็ลุกบ่ได้เลยข่อย ลอง
บ่ต้องกินดอกเจ้าจิโร่นะ
จิโร่เนี่ยมันนะ
นุ้ย มาบายดีป้าลุงไว้
มาพี่ มาสบายดี
พี่ พี่ มาใกล้ๆ พี่ มาใกล้ๆ มายังบอกป้าลุงอยู่ มายังอะนะ จิโร่ มาพี่ มาพี่ ให้จิป้าลุงเบิ่งอยู่ห่ะ
ป้าลุงเคยเห็นว่าจิโร่
ยังเว้าลิ้นซื่อดอก มีสัง ลิ้น
กินน้ำดีให้ได้
น้องวิแม่นสิย้านหยังเนาะน้องวิ ย้านผี
ผีหลอก
เพิ่นว่าผีหลอกเฮือนป้าเดช
หลอกแล้วนี่ เฮาบ่อยากเชื่อเลยนะ ตั้งแต่เฮามาอยู่โรงงานแม่นเฮาสิเคยเห็น
หม้อยจะมีอยู่ติ
แม่นละสมอยอยู่ มีแต่นอนแล้ว
หืม
มีแต่นอนแล้วก็บ่มีหยังเลย มิวขึ้นมา
ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ฮะ
จิโร่ชนกันบัดนี้
มา
มันหยังช่วยจิโร่ก็มีแต่เฮ็ดให้อัน
อ้าว มันครบเนาะ ปากมันนี่น่ะ
กัดมือตลอด
แต่มันเขียว
มาชนกันปุ๊บ
จะได้เขียวจิโร่กัน
มาแม่ ไปหาเขาแล้ว
คือแห้งเนาะ เห็นเปิดพัดลมนะ ใส่
ເປັນຊະ
ເປັນພາສາບໍ່? ຮະ? ເປັນຫຍັງດີ້ນດອງໆຢູ່?
ເຮີ້ຍ ນີ້ ຊິເອົາແມ່ເຖົ້ານີ້ນອນພີ້ ນີ້ນອນໂລດສອງຄົນ.
ບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ເມືອໂລດສອງຄົນນີ້.
<laughs> ບໍ່ກ້ານອນ.
ຄືອອກມາອີກ ນີ້ບໍ່ໄດ້ອອກນີ້ ຍັງໄມ່ຊິອອກບໍ່? ເອົາອອກຢູ່.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີດອກ.
ຂອງເຮົາອອກໄປທ່ຽວຄູ່ອັນ ຜູ້ດຽວຄູ່ມື້. ເຮົາມັນຊິຢ້ານ ເຮົາອອກໄປທ່ຽວຜູ້ດຽວຄູ່ມື້.
ແມ່ນຫຍັງ ແມ່ນຫຍັງ ຂອງເຮົາກໍມີຢູ່ແລ້ວ ເຮົາແຮ່ງເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ຂອງເຮົາ. ແລ້ວພໍ່ເປົ່າໃຫ້ ພໍ່ເປົ່າໃຫ້.
ໂອ້ ເຮັດແນວໃດ ເຕັ້ນໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ເຕັ້ນ ເຕັ້ນ ເຕັ້ນກ່ອນ.
ເຕັ້ນໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດູຫາ.
ໄປເຕັ້ນ ເຕັ້ນແລ້ວ ແລ້ວໃຫ້ເອື້ອຍເປົ່າໃຫ້.
ກ້ອຍ ເອົາມາອີກແດ່ນາງ ເບິດເລີຍ ເອົາມາອີກແດ່.
ໄດ້ຍິນສຽງ.
ເບິ່ງ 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 ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງຢູ່ ແມງຫຍັງອັນນີ້? ແມງຈີລໍ. ແມ່ນຢູ່ບໍ່? ຕົວະກັນມາຈັກ. ບໍ່ໄດ້ຕົວະບໍ່? ບໍ່ຕົວະບໍ່? ຮະ? ແຊບບໍ່ແມງຈີລໍນະ? ແຊບ. ບອກປ້າລຸງຢູ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມັນຍັງຕິດໜ້າຜາກນະ.
ມັນເປົ່າບໍ່ເປັນ ຂີ້ມັນກໍໃຫ້ເຮົາເປົ່າໃຫ້.
ເປົ່າໃຫ້ນ້ອງໄໝລູກ? ບໍ່ເປົ່າບໍ່? ເປົ່າເປັນບໍ່ໂຕນະ? ເປົ່າເປັນຢູ່. ແຍ່ງຫຍັງໃສ່ເຮີ້ຍນີ້ນະ?
ຂ້ອຍຍິງຂ້ອຍ.
ເອົາ ຫຍິບວ່າໃຫ້ໂຕໄປຫາຊື້ຈິໂລ.
<laughs> ວ່າຊິໃຫ້ໄປຫາຊື້ຈິໂລມາແຕ່ກີ້ບໍ່? ຄິດວ່າຊິປ່ຽນອາຊີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນຫຍິບແຍ່ງໃຫ້ ວ່າຊິປ່ຽນອາຊີບໄປຫາຊື້ຈິໂລຂາຍ. ນີ້ສອງອັນ ໄດ້ສອງອັນ ໄດ້ເຕັມສອງໄຖ່ນີ້ ໄດ້ເງິນໄດ້ເຕີບແລ້ວເນາະ.
ສາມໂຕພັນ.
ສາມໂຕພັນ ວ່າເຮົາມາຂາຍໂຕ 500 ບໍ່ ໂຕລະພັນເນາະ ໂຕລະພັນ.
ໂຕ 500 ຕະຫຼາດແດງ.
ຕະຫຼາດແດງຂາຍໂຕ 500 ບໍ່? ເຮົາໄປສົ່ງຕາມຮ້ານເດ້ ຮ້ານອາຫານໂຕລະພັນ.
ແຕ່ວ່າເຮົາມັກໄປນັ້ນໄດ້ຢູ່
ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ ມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຂີ້ໃຫ້ເຂົາ ເຮົາໃສ່ບໍ່ເປັນ ໃສ່ບໍ່ງາມເຂົາບໍ່ໄດ້ເອົາເດ້ນຳຮ້ານອາຫານ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມັນຂາດອອກແຕ່ກັນໄດ້ ຄໍຈິໂລ.
ອ້າວ ພໍຈິໂລເຮົາຂາດອອກກັນເດ້ ບາງ
ເອົາອອກເບິດ ຂີ້ໃສ່ກັນ
ອອກເບິດ ປີກອີຫຍັງເອົາອອກຄັກແນ່.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄຂ່ເນາະ. ເດືອນໃດເຖິງຊິລໍໄຂ່ນະ.
ຊິນອນຢູ່ແມ່ ນອນເຮືອນເດ້.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ອ່າງນຳເດ້
ຊິຢ້ານຫຍັງ?
ອ່າງນຳເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜູນີ້ ໜູ ໜູນີ້
ໜູໄດ້ ອອກໄປຍ່ຽວຄູ່ມື້ ຄູ່ມື້ ອອກໄປຍ່ຽວຜູ້ດຽວ ອັນຜູ້ດຽວ ເຮືອນຫັ້ນ.
ບໍ່ມີຫຍັງດອກ. ເອີ ຢ້ານແຕ່ຄົນຂຶ້ນເຮືອນແຫຼ້ວ. ບໍ່ໄດ້ບັດເມືອ.
ທາງໃດ?
ເອົາ ຍັງເຂົ້າຂີ້ໄຟຢູ່ບໍ່?
ຫື ແມ່ນຊິມີທາງເຂົ້າ.
ຢ້ານວ່າສຽງ
ຢ້ານປະຕູອັດບໍ່ເບິດ.
ໂອ້ ຍັງນະ ແມ່ນໝາໂກ້ນອນຢູ່ຫັ້ນ ເຂົ້າໄປມາ
ຢ້ານວ່າໝາໂກໂກ້ຫັ້ນ.
ຢ້ານເຂົ້າມາເຊົ້ານີ້ລົດໝາມານຳມາຈັກຕິ.
ຫາກບໍ່ເຫັນເບິດມື້ນະ ໝາມັນບໍ່ມາດອກ ບໍ່ເຫັນເບິດມື້. ໝານະ. ເປັນຊ່າງບໍ່ບອກເຂົາ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເລີຍ.
ໄປຕົ້ນຫຸງຫັກນະ ຕົ້ນຫຸງຫັກຍັງບໍ່ໄດ້ບອກບໍ່?
ຕົ້ນຫຸງກະຫັກ.
ຫຸງກະຫັກ ໄດ້ຫຸງລອດແລ້ວມາຕຳເວັນນີ້ກະ.
ມາເດີເວີຍ ເປົ່າໃຫ້ມາ
ປູກແບບວ່າ ປູກເຄື່ອງປູກເຄື່ອງຝັງໄວ້ຫຼາຍຊ້ຳນະ.
ປູກພິກແລ້ວກໍຫຼາຍເນາະ ນະພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ເປົ່າໃຫ້
ເປັນໄງ
ພິກແລ້ວກໍຫຼາຍ ເຄື່ອງແຂ້ງກໍຫຼາຍແລ້ວ.
ໄອ້ກິນແລ້ວຫາໝາກຂຽບ
ມື ມືຕາຍ.
ເປົ່າໃຫ້ກິກແດ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ.
ເອົາມາໄປເອົາໝາກປຸ້ງຍັງນັ້ນກໍໄດ້.
ຍັງດອກ
ເປົ່າໃຫ້ກິກໜ້ອຍ
ກິກໜ້ອຍ. ບິວຕີ້
ມັນມີສອງໝາກ ບິວຕີ້ຢູ່ນະ ໄອ້ລຳບິວຕີ້ນະ ມີສອງໝາກ.
ຮະ?
ເບິ່ງມັນຄົບມືເດີ ແມງຈີລໍເດີ.
ບໍ່ ໄມ່ຫັກອັນນັ້ນອອກແລ້ວ ໄມ່ຫັກແຂ້ວອອກແລ້ວ. ເບິດນະ ດິນແຫ້ງແລ້ວ ດິນແມງຈີລໍ ເອົາໄອ້
ໂກຈີລໍ
ເອົາເຊືອກອັນຈອງຈີລໍໄວ້.
ຈີລໍ ແຕ່ບ້ານລຸງແກ້ວມື້ນີ້ກະເພິ່ນແກງຈີລໍ.
ແກງຈີລໍນະ.
ແກງຈີລໍໃສ່ເຫັດ.
ໂອ້
ເຫັດຫຍັງນະອອກຢູ່?
ເຫັດອັນ
ເຫັດຈັງເລີຍ.
ເຫັດບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນດອກ ເຫັດອັນນັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ຖາມບໍ່ຄ່າລາວນະ?
ເຫັດຂົນຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕີ. ເອົ້າ ເຮົາຫາກະໄປນີ້ ເອົາເງິນໃຫ້ລາວກ່ອນເດີ 50 ພັນ ແລ້ວບັດຕີແລ້ວຈັ່ງເອົາອີກວ່າ. ເອົາ ຜ້າສອງດວງ ວ່າເອົາໃຫ້ສອງດວງບໍ່ແມ່?
ມັນໃຫຍ່ຫຼາຍ ມີໜາມດອກ ແຕ່ມັນຫັກ ແຕ່
ຝານ້ອຍຕິ.
ຝານ້ອຍ.
ຄົນຮູ້ນະ ສັ່ງຝານ້ອຍນີ້.
ຝາໃຫຍ່ຍັງຫຼາຍຢູ່ດອກນຳເຮືອນເຮົານະ.
ເອົ້າ ຄົນຮູ້ນະສັ່ງຝາໃຫຍ່ ເຂົາເຈົ້າຊິໄປຖາງປ່າຖາງດອນ.
ຝາໃຫຍ່ນະຫຼາຍຢູ່ ມັນຫາກວ່າຢາກໄດ້ສອງເນາະ ຄັນຝາໃຫຍ່ບັດບໍ່ໄດ້ພໍໄດ້ ຫຼວງ 150,000 ຜູ້ຝາໃຫຍ່.
ເອີ ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຄອບແຕກແລ້ວນະ ຊິອາບນ້ຳກ່ອນ ອາບຢູ່ນີ້ກໍມາປ່ຽນຊຸດ.
ອາບໃສ່ກໍໄດ້ດອກ.
ມັນບໍ່ນັ້ນ. ໂອ້ ຢູ່ໃຕ້ພຸ້ນ ໃຜ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ໄປຖິ້ມແລ້ວ.
ມື້ອື່ນໄປ ສອງສາມມື້ເລີຍເດ້.
ນ້ອຍຈັ່ງຕິ
ຄືຢູ່ນອກນີ້ບໍ່?
ຄັນຄືບ້ານເຮົານັ້ນໃສ່ໂລງໃນຕີນໃນໝໍ້ນີ້ໂຈມອອກມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະເຮີ້ຍ.
ບໍ່ນັ້ນດອກ.
ໂຈມອອກມາອາບນ້ຳໄດ້.
ກິນແຕ່ຈັກຊິແນວໃດ.
ເພິ່ນດີຍາມນີ້ ບໍ່ວ່າຍາມວຽກຍາມງານ.
ຖ້າມາມື້ມັນ
ມື້ອື່ນພຸ້ນມັນຫຼາຍມື້ເດ້. ເຫັນບໍ່ ເຮືອນປ້າເດກະ ເຫັນເທົ່າໃດມື້? ເບິ່ງໃຫ້ມັນຈິລໍນະ ຈິລໍພີ່ນ້ອງ ຈັກໂຕນີ້?
90 ໂຕ.
90.
30 ພັນ.
30 ພັນ ສາມໂຕ 1,000 ສາມໂຕ 1,000 ກີບ. ຢູ່ໃສກໍມີແຕ່ລາຄານີ້ເບິດແລ້ວດຽວນີ້ນະ. ມັນສາມໂຕສີ່ໂຕ ບາງບ່ອນກໍສີ່ໂຕ ບາງບ່ອນກໍສາມໂຕ.
ເຕີບໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຊ້ອັນເວລາດົນເຕີບ.
ໃຊ້ເວລາດົນເຕີບ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າມັນ
ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກເລື້ອຍ ມັນບໍ່ຢາກເຫັນຄວາຍ.
ອີນໄມ່ໂທມາເລີຍບໍ່ ເວົ້າສະຂາໝູນະ.
ເຫັນອັນຍັງເຫັນໝູລາວຢູ່ໃນກົງ ໝູຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດນະ ແຕ່ວ່າ
ເຂົາຂ້າໄປຂາຍອັນໝູຕະຫຼາດນັດ.
ວັນເສົາໄດ້ເຂົາໄປຂາຍໄດ້.
ຕອນແລງ.
ລາວລັກມາໃນນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍແຊບ ມັນເປັນໝູພັນ.
ໝູນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນໝູພັນ.
ເອົາໝູດຳໆນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນໝູພັນ.
ໝູນັ້ນເຂົາຊິເຮັດໄດ້ ມັນແພງ.
ມັນແພງ.
ເຫັນລາວເອົາມາເລື້ອຍຢູ່.
ໝູລາບນະມັນແພງໃດ໋.
ມັນຫອມເດ້ໝູນັ້ນ ຍ່າງກໍແຊບ.
ມັນ
ດຳນັ້ນ ນີ້ໝູຮ້ອນໝູ
ໂຕນ້ອຍໆໜຶ່ງ ປະຫຼອດອອກມາກໍຍັງເປັນພັນເດ້. ໝູ ລູກໝູນະແພງ ໝູລາບ.
ເຈົ້າຊິເຮັດແບບໃດແມງຈີລໍ?
ຈັກຈະຢາກແບບໃດ?
ມັນແຕ່ຂົ້ວ ຂົ້ວແລ້ວກໍກ້ອຍເອົາ.
ຂົ້ວໆແລ້ວກໍກ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ອີແກ້ວວ່າກ້ອຍ
ກ້ອຍດິບບໍ່?
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ໃຜຊິກ້ອຍດິບ ກ້ອຍສຸກຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ຢາກຈະເຄີຍກິນກ້ອຍດິບບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍເຫັນຊູກິນ ຂ້ອຍດູເປີດເລີຍ ຂີ້ເຂັບຊ້ຳຫຍາວ
ອ້າວ ມັນບໍ່ໄດ້ຕາຍ.
ໃຜຊິນະ?
ເອີ ແບບນີ້ແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ຕາຍ.
ວິວ
ຄືຂີ້ເຂັບ.
ວິວອອກມາຂົ້ວແມ່ມຶງນະ ໄປເມືອ ເມືອ.
ເອົາໄວ້ໃຫ້ລູກຫຼິ້ນຊະ.
ໄປໃຫ້ລູກຫຼິ້ນໂຕນະ ມັນຄົບກັນບໍ່ນະ? ເມືອນິດໜ້ອຍກໍເມືອແຫຼະ.
ເມືອໄດ້ຫຼາຍໄປ.
ເມືອແລ້ວ ຍ່າບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຊັດວ່າຫຍັງອັນນີ້.
ເກ່ງມັນ.
ເອີ
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນຍັງເກັ່ງໝູ່
ເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ແມ່ຍ່າບໍ່ໄດ້ເມືອໄດ໋ລູກ. ຜູ້ມີຍັງອາບນ້ຳຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນ.
ຫາມີກ່ອນ
ມີກ່ອນ ຫາມີກ່ອນ.
มาพี้ มาบายป้าลุงพี้ เอาไปบายป้าลุงก่อน สิไปเลย ไป ไป ไป
บอกป้าลุงแน่ ป้าลุงเอ้ย ว่าสิ
ไป แล้วแหละอันนี้ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด แย่งพ่อ เอาไปไว้พู้
ข่อยถ่ายคลิปว่าลูกกะกึกแหละ
ฮะ เอาไปหาขัวจิหลอกจิหลอพี่น้องเอ้ย
หาขัวจิหลอก่อนเด้อ
บัดนี้ ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็สบายดี
สบายดีเด้อ